สองคู่รักซุปตาร์ ณเดชน์ ญาญ่า แท็กทีม หมาก-คิม เที่ยวทริปหน้าหนาวแต่อบอุ่นมาก สองคู่รักซุปตาร์ ณเดชน์ ญาญ่า แท็กทีม หมาก-คิม เที่ยวทริปหน้าหนาว เรียกได้ว่ามาจากคู่จิ้นจนมาเป็นคู่จริง จนแฟนๆฟินไปตามกันค่ะ และล่าสุดสองคู่รักชูชื่นได้ออกทริปเที่ยวหน้าหนาวที่ภาคเหนือ แต่อากาศเย็นมาก แต่อบอุ่นหัวใจค่ะ โดยหมากปริญได้ออกมาโพสต์รูปกลุ่มลงในอินสตาแกรมมีข้อความสั้นๆว่า ทริปรับอากาศเย็น 19 องศา ส่วนทางด้านว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์รี่ก็ได้โพสต์ภาพกลุ่มเหมือนกัน ซึ่งไม่หมดเพียงแค่นี้ ญาญ่าและณเดชน์ก็ได้อวดภาพกลุ่มลงในอินสตาแกรมด้วยเช่นกัน ท่ามกลางแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ถึงความน่ารักของแก๊งนี้กันค่ะ เรียกได้ว่าสาดโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้แฟนๆได้อิจฉากันยกใหญ่ต้อนรับอากาศเย็นเป็นที่สุดค่ะ